โอ๊ย
ทำงานบ้านคนเดียวเหนื่อยไหม
เหนื่อยสิพี่
อืม ถ้านั้นพี่หาเมียเพิ่มอีกคนนึงดีไหม จะได้มาช่วยกันทำงานบ้าน
ก็ดีนะพี่ จะได้มีคนมาช่วยน้องทำงานบ้าน
อืม ค่าน้ำค่าไฟก็จะได้มีคนมาช่วย ค่ากับข้าวก็จะได้มีคนมาช่วยออก พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ อยู่กันหลายๆคนก็อบอุ่นดี
ก็ได้พี่ เดี๋ยวต้องหาคนดีๆหน่อยนะ
อืมได้ได้เดี๋ยวพี่ลองหาดู
นอนยิ้มอยู่นั่นแหละ มาลุกขึ้น ช่วยทำงานบ้าน เอาไม้กวาด
ยังฝันดีเลย
เอ้ากลับมาแล้วเหรอ ไปสมัครงานมาเป็นไงมั่ง
ก็เขาขอประวัติส่วนตัว พี่ก็เลยกลับมาเลย
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็พี่ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของพี่ อารมณ์เสีย
เป็นอะไรอ่ะ
ก็พ่อค้าแม่ค้าสมัยนี้ดิ เชื่อไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็พ่อค้าลอตเตอรี่ดิวันนี้หลอกพี่
หลอกยังไงอ่ะ
ก็เอาลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลอะมาหลอกขายพี่ อุตส่าห์ช่วยซื้อไม่น่ามาหลอกกันเลย เสียความรู้สึกจริงๆ
อ้าว แล้วใครจะรู้ว่าออกเลขอะไร มั่วจริงๆเลย